รุ่นเก่าลองเองนะฮะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้แกหงุดหงิดแล้วของแก หงุดหงิดแล้วเทสเองเลย
วันนี้ผมจะพาป้าTena 110 cc คู่ใจป๋าดิษฐ์มหาชัยมาลงสนามครั้งแรกนะครับ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
ก็จัดไปสิครับรออะไรอยู่ไม่กลัว ผมไม่กลัวครับ กลัวครับ ได้ครับ ผมไม่กลัวครับ
ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ รถมือ 2 นะครับ เพียบมากมายมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีครับ และถ้าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ อันนี้คือรถที่ปั้นเพิ่งเสร็จนะครับ เรามาดูกันเลยนะฮะว่ามันจะสุดขนาดไหนนะครับสำหรับป้าTena 110 cc นะครับ ซึ่งเป็นรถคาบูใหญ่นะฮะคาบูหัวใจ 38 กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งป๋าแกเคลมแล้วว่าคันนี้ป๋าขอแรงกว่าลุงโนวานิดนึงนะจ๊ะ ก่อนจะแรงก็ต้องใช้แรงกายกับสมองกันหน่อยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ป๋าแกก็จะเงียบๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าการไล่รถมันไม่ง่ายนะครับ ต้องใช้สมองกับแรงกายเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็สมาธินะฮะ
200 400นะครับ
เทสครั้งแรกป้าTenaยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็ต้องแก้กันไปนะครับ ก็จะมีคนมาถามผมว่า อ้าวเบสิกทำไมต้องมีการไล่รถด้วยวะไอ้น้อง ผมก็อยากจะอธิบายสั้นๆให้ฟังนะครับ ว่าการไล่รถของแต่ละช่างนะครับ ที่แรงๆระดับหัวแถวของเมืองไทยนะครับ หมดเงิน หมดเวลาหมดแรงไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วนะครับ กว่าเขาจะแรงอย่างที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนะครับ ก็อย่างง่ายๆนะฮะความแรงที่เห็นกันก็วิ่ง 8 วิ 9 วินั่นแหละฮะกว่าจะสำเร็จนะครับ แม่งต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย ในเมื่อยังไม่แรงใช่ปะก็ต้องแก้กันต่อไปนะครับ นี่เป็นธรรมชาติของการไล่รถนะฮะ ตัวขี่บอกมันขี่ยากครับป๋าป๋าบอกมาเดี๋ยวกูขี่ให้มึงดู
รุ่นเก่าลองเองนะฮะ เอ๊ะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้แกหงุดหงิดแล้วของแก หงุดหงิดแล้วเทสเองเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เหี้ย โอ้ยแกจอดออกเลยว่ะ เฮ้ยป่าดิแกจอดออกว่ะ เฮ้ยเอาจริงอะเนี่ย อ๋อไม่ละไหลละไหลละ อะไรจะปั๊มออกปั๊มออก
ตอนนี้หวังว่าตัวขี่น่าจะได้เห็นแล้วนะฮะว่าป๋าเขาขับยังไงนะครับ
ไป
ก็จัดไปที่ครับรออะไรอยู่ครับ
เจอคาวาไหมอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเทน่า
ก็
ครั้งแรก
ต้องปรับปรุงเหมือนในคันดำอ่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่ารถประกอบใหม่แล้วเรายังไม่รู้ว่า อะไรมันเป็นอะไร
อ๋อต้องไล่ก่อนแล้วแหละ
ต้อง ต้องไล่ก่อนต้องไล่เช็คอีกทีวันนี้ก็เอามาลงพื้นดู ว่าลูกทุ่งลูกสูบว่ามัน
ครับ
โอเคไหมเสื้อโอเคไหม
เหมือน มัน run-in แหละ
มารันอินใช่
ใช่ไหม เพราะว่าคนอยากเห็นคันนี้มากแต่ว่าต้องค่อยๆไล่อ่ะท่านผู้ชม
มันต้อง โนวามันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะมันจะให้ไล่วิ่งอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาหน่อย
จริง ถ้าเคยางเป็นไงบ้าง
เคอาก็พวกนี้
วันเดียวได้ไหม
พวกเนี้ย
<laughs> วันเดียวได้
เออ เด็ก
อันนี้ก็เป็นคาบูใหญ่
ๆ
คาบูใหญ่อันนี้บอกเลยว่า
อันนี้มันพอได้แต่ว่าเรามันไม่ใช่เราอ่ะ มันยังไม่ถูกใจ
ก็ต้องกลับไปแก้ใช่ไหม
ต้องกลับไปแก้ มาแก้
อ๋อ อย่างคันดำผมก็แก้ไม่รู้จะกี่รอบแล้ว
มันก็ต้อง
ธรรมดา
แก้แล้วก็ดูว่าอะไร มันตรงไหน
ครับ
พวกเนี้ยรถไฟแบตเนี่ยมันก็จะเล่นยากหน่อยเพราะเราเล่นลึกไปกับคันนั้นแล้วมันก็เลยต้องนั่นไปอีก
อ๋อ ครับได้แล้วถ้าใคร
ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็มาเทสอีกที
พร้อมเดี๋ยวมาอีกที่ดีกว่า
พร้อมมาอีกทีนะ
แต่ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็
ใช่
ขออภัยด้วยอาจจะแบบไม่เต็มร้อย
ใช่มันไม่เต็มร้อยอยู่แล้วแหละ
ไม่เต็มร้อยไม่เป็นไรแล้ว
เราก็
ตามมาเลยนะถ้าชอบเทน่าคันนี้นะครับบอกเลยว่าสุดไม่แพ้โนวาแน่นอน เอาง่ายๆก็ฝากป๋าดิดด้วยนะครับร้านดิดมอเตอร์นะ
ใช่
ป้าTena 110 cc นะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เต็ม 100% นะครับ ซึ่งต้องตามหากันต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ฝากคนดูนะครับ กดติดตามช่องผมนะครับ กดไลค์หรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนต่อไปแนะนำผมได้นะฮะ เพราะอยากจะบอกขอบคุณว่า
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
ดูธรรมะธรรมโมมั่งดี ดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญาข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่า